ค่าสินไหมทดแทนในกรณีที่เขาเสียหายแก่ร่างกายดีกว่า ก็คือไม่ได้ถึงแก่ความตายนั่นเอง เรียกค่าอะไรได้บ้าง ก็สิ่งสำคัญเลยก็คือเป็นค่ารักษาพยาบาลนะคะ ที่เขาสามารถเรียกได้ ค่ารักษาพยาบาลจะมีประเด็นตรงที่ว่า อ้าว แล้วเรียกได้เท่าไหร่ล่ะ ตรงนี้ค่ะ การกำหนดค่าสินไหมทดแทนโดยปกติแล้วเนี่ยศาลจะเป็นคนกำหนดปรับลดได้เอง แต่โดยหลักเนี่ยค่ารักษาพยาบาลหากมีใบเสร็จ มีการเบิกค่ารักษาพยาบาลกันตามความเป็นจริงศาลก็จะพิจารณาให้ตามที่เสียหายกันจริงๆ มีประเด็นตรงที่ว่า อ้าว แล้วถ้าเกิดว่ารักษาโรงพยาบาลเอกชนล่ะ การรักษาโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจำเลยสามารถอ้างว่าตัวเองมีเงินไม่เพียงพอในการที่จะรับผิดชอบในค่ารักษาพยาบาลตรงนี้เนี่ยจำเลยไม่สามารถปัดความรับผิดได้ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาสามารถที่จะเบิกจ่ายได้ทุกโรงพยาบาลนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวผู้เสียหายเนี่ยได้รักษา รักษาพยาบาลโดยใช้สิทธิข้าราชการ ตรงนี้มันเป็นสิทธิ์ที่รัฐให้แก่ตัวผู้เสียหายเอง จำเลยไม่สามารถปัดความรับผิดได้นะคะ บางคนบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ซับซ้อนนี่คุณเบิกราชการไปแล้ว แล้วคุณจะมาเอาเงินจากจำเลยได้ได้อีกตรงเนี้ยกฎหมายมองว่าอันเนี้ยสิทธิ์ข้าราชการคือเกิดแก่ตัวเขาเอง รัฐให้กับผู้เสียหาย จำเลยจะปัดความรับผิดไม่รับผิดชอบตรงนี้ไม่ได้ แต่ศาลอาจจะพิจารณาปรับลดได้ เพราะเนื่องจากเห็นว่าคุณได้รับการเยียวยาไปมากน้อยเพียงใดแล้ว แต่จำเลยปัดความรับผิดที่จะไม่จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้เขาเนี่ยไม่ได้ค่ะสำหรับค่ารักษาพยาบาลนะคะ อันนี้ก็เป็นค่าสินไหมทดแทนที่เขาเสียหายแก่ร่างกายค่ะ แล้วก็เคยมีประเด็นตรงที่ว่า ตัวผู้เสียหายเนี่ยจำต้อง ไปรักษาต่างประเทศ มีค่าเดินทางจะต้องไปรักษาผู้เชี่ยวชาญต่างประเทศ ตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์เรียกให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เพื่อความเสียหายแก่ร่างกายได้เหมือนกัน สำหรับการกรณีที่เขาถูกทำละเมิดและมีการรักษาพยาบาล นอนโรงพยาบาลอยู่เนี่ยทำให้เขาไม่สามารถไปทำงานได้ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่เหตุเหตุละเมิดไม่เกิดขึ้นเขาก็สามารถไปทำงานได้ทุกๆวันนะคะ ทีเนี้ยผู้เสียหายมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ได้ ตรงนี้ก็จะคำนวณจากเงินเดือนว่าเดือนนึงคุณได้ทำงานเท่าไหร่ การที่คุณนอนรักษาอยู่โรงพยาบาลเนี่ยคุณขาดรายได้ไปเท่าไหร่ศาลก็จะเป็นคนกำหนดเงินตรงนี้ออกมา ที่เรียกว่าค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้นะคะยกตัวอย่างเช่นเหตุละเมิดเกิดเมื่ออายุห้าสิบปี อีกสิบปีคุณทำงานรับราชการนะคะ อีกสิบปีเกษียณเนี่ยแล้วนอนเป็นผักอยู่ที่โรงพยาบาลเลย มีใบรับรองแพทย์รับรองแล้วว่าคุณไม่สามารถทำงานได้ตลอดชีวิตตรงเนี้ยก็สามารถเรียกค่าเสียหายแก่ร่างกายและอนามัยตรงนี้เป็นค่าทุพพลภาพแก่ร่างกายได้นะคะ ตรงนี้ก็จะกำหนดจากเงินเดือนของเขาบุคูณไปกับ ระยะเวลาที่เขาไม่ทำงานนะคะ ตรงนี้เรียกว่าค่าขาดประโยชน์ทำมาหาได้ ก็คือจะเรียกได้ก็ต่อเมื่อไม่ถึงแก่ความตายนะคะ เพราะถ้าเกิดถึงแก่ความตายแล้วตรงนี้จะผลักไปเป็นค่าขาดรายอุปการะเลี้ยงดูทันที